ดราม่าชายแดนไทยกัมพูชา ฮุนเซนปล่อยคลิปสายตรงแพทองธารเขย่ารัฐบาลไทยเสียงสั่นทั้งประเทศ เกิดอะไรขึ้น วันนี้เราสรุปให้ฟังครบจบในคลิปเดียว เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2025 เกิดการยิงปะทะชายแดนที่นำไปสู่การเสียชีวิตของทหารกัมพูชาหนึ่งนาย เสียงปืนนี้ได้จุดชนวนมาตรการตอบโต้หลายด้าน ทั้งทางการทูต เศรษฐกิจ และการทหาร ประเทศไทยปิดด่านเข้าสู่กัมพูชาสำหรับนักท่องเที่ยว และจำกัดการข้ามแดนเฉพาะกลุ่มจำเป็น เช่น นักเรียน ผู้ป่วย กัมพูชาตอบโต้ด้วยการแบนสินค้าไทยบางประเภทอย่างผลไม้ สื่อบันเทิง หยุดนำเข้าน้ำมันและไฟฟ้าจากไทยประมาณ 30% ฮุนเซน ซึ่งแม้ไม่ได้เป็นนายก แต่เป็นประธานวุฒิสภา และมีอิทธิพลอย่างมาก เดินทางลงพื้นที่ชายแดนกัมพูชา สั่งเสริมกำลังทหารแบบเปิดเผย แต่ที่พีคสุดคือ เมื่อฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชา ปล่อยคลิปเสียงการคุยสายตรงกับแพทองธาร นายกไทย ในคลิป แพทองธารเรียกฮุนเซนว่าอา และพูดถึงผู้บัญชาการทหารไทยว่าเป็นคู่แข่ง คลิปนี้กลายเป็นประเด็นร้อนทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2025 นายกแพทองธารชินวัตรโทรศัพท์คุยกับฮุนเซน โดยเรียกเขาว่าอา Uncle พร้อมพูดถึงผู้บัญชาการทหารไทยว่าเป็นคู่แข่ง ฮุนเซนเผยว่าอัดเทปสายสนทนาทั้งหมด 17 นาที และปล่อยเสียงความยาว 9 นาทีเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ผลคืออะไร พรรคพันธมิตรถอนตัว รัฐบาลเสียงสั่น ตลาดหุ้นไทยร่วงกว่า 4% ประชาชนตั้งคำถามถึงความโปรของนายกในการเจรจาระหว่างประเทศ การรั่วไหลนั้นทำให้พรรคพันธมิตรหลักภูมิใจไทย ถอนตัวออกจากรัฐบาล เพื่อตอบโต้ที่มองว่าเป็นการดูถูกกองทัพไทย ดัชนีตลาดหุ้นไทยร่วง มีข้อร้องเรียนทางกฎหมายต่อแพทองธารและความไม่ไว้วางใจในฝีมือทางการทูต เธอออกมากราบขอโทษ สัญญาว่าจะไม่คุยสายส่วนตัวแบบนี้อีก ฮุนเซนแสดงออกว่าอาจเปิดเผยข้อมูลเจ็บปวดเกี่ยวกับตระกูลชินวัตร ถ้อยข้อความเช่น ผมจะเปิดเผยทุกอย่าง สอนลูกสอนหลานให้เข้าใจ แนวทางนี้ถูกมองว่าเป็น two prong strategy คือเสริมความแข็งแกร่งทางการทหาร และสร้างภาวะแตกแยกภายในไทย กัมพูชายื่นเรื่องให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ตัดสินข้อพิพาทชายแดนหลายจุด ขณะที่ไทยยังยืนยันเจรจาแบบทวิภาคี ระหว่างนี้มีการนัดประชุมคณะกรรมการร่วมชายแดนในเดือนกันยายน เพื่อหาทางเจรจา ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการต่อสู้ชายแดนที่ยืดเยื้ออาจกระทบเสถียรภาพของอาเซียนและภูมิภาคได้ นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งชายแดน แต่เป็นเกมการเมืองระดับภูมิภาค ที่อาจสั่นคลอนรัฐบาลไทยทั้งระบบ ฮุนเซนกำลังเดินเกมแข็งแรง ส่วนแพทองธารต้องเอาตัวรอดจากพายุการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต
คุณคิดว่าฮุนเซนกำลังเดินเกมแบบไหน แล้วแพทองธารจะแก้เกมยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ